สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok จัดสเปคคอมจะมาแนะนำวิธีการถอดซิงค์ระบายความร้อน CPU Intel Gen 12 นะครับแล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนนะครับเราจะเปลี่ยนซิลิโคนเมื่อไหร่ดีก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันร้อนกว่าแต่ก่อนเยอะอย่างเช่น เราซื้อ CPU Intel Gen 12 มาช่วงปีแรกปี 2 ปีอุณหภูมิ Full Load ประมาณ 60-70 องศาแต่ที่ใช้มาปีที่ 3 ปีที่ 4 แล้วรู้สึกว่าอุณหภูมิมันวิ่งไป 70-80 เลยอ่ะงั้นก็แสดงว่าซิลิโคนเราแห้งเราก็ควรเปลี่ยน ซิลิโคนนะครับอ่ะวิธีการถอดแบบง่ายๆเลยนะครับจริงๆจะหมุนด้วยมือก็ได้แต่บางทีหมุนด้วยมือมันอาจจะยากไปหน่อยถ้าใครมีไขควงหัวแบนแบบนี้มันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับก็คือให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมๆให้เราพอจะหาอะไรมาแหย่แล้วก็หมุนได้นะครับก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาอ่ะผมจะนะครับแล้วก็หมุนปึ๊กนี่เห็นไหมมันออกแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเจ็บนิ้วนะครับ ปึ๊บนะครับออกมาแล้วครับสองฝั่งแล้วเราก็หมุนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ้าวโอเคแหย่ไม่โดนสลักเอาใหม่ เห็นไหมเริ่มหลุดแล้วแล้วก็ปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ก็พร้อมที่จะเอาซิงค์ระบายความร้อนออกมาแล้วนะครับแล้วก็ถอดสายไฟเลี้ยงพัดลมออกมาแล้วเราก็ดึง เห็นไหมครับออกมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็ดูเห็นไหมครับบางทีซิลิโคน มันแห้งนะครับดูตรง กระดอง CPU ก็อาจจะแห้งนะครับวิธีเราจะเช็ดทำความสะอาดนะครับก็คือเราก็ไปหากระดาษมาก็ได้ครับผมกระดาษถูๆๆหรือว่าจะเป็นผ้าชุดน้ำหมาดๆนะครับแล้วก็ถูถูถูทำความสะอาดซิลิโคนที่มันแห้งออกไปนะครับ อย่างวันนี้ผมก็จะใช้กระดาษเฉยๆนี่แหละครับกระดาษนะครับ นี่เราก็จับ ถูถูหมุนหมุนขยี้ขยี้ขยี้แบบนี้นะครับ ขยี้ขยี้เห็นไหมมันก็เห็นไหมมันก็เริ่มออกแล้วเนี่ย ระวังอย่าให้โดนมือ นะครับเพราะว่าถ้ามันโดนมือแล้ว มันแบบ ทำความสะอาดยากมันติดมือนะครับเห็นไหมทีนี้เราก็ได้ ซิงค์ ที่สะอาดสะอาดแล้วพร้อมที่จะใส่ซิลิโคนนะครับ ในส่วนของ CPU นะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับเราก็เอากระดาษมาถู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 ปั่นปั่นปั่นเหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ยซิลิโคนที่อยู่ตรง CPU ของผมอ่ะมัน ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แห้งแหละผมแอบว่าซิลิโคนมันแห้งเฉยๆนะครับผมจะไม่ถูแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเอาซิลิโคนนะครับมาใส่ไว้เลยนะครับแล้วก็ไปซื้อ หลอดซิลิโคนมานะครับก็เอายี่ห้อ Cooler Master ก็ได้นะครับหรือว่ายี่ห้อที่น่าเชื่อถือนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วซิลิโคนที่ขายอยู่ในเว็บ Advice JB ก็ค่อนข้างมีมาตรฐานนะครับจะใช้แบบไหนก็ได้นะเอาจริงๆนะครับแต่ถ้าได้ของดีมันก็ช่วยลดอุณหภูมิค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปต่อๆไปผมน่าจะเอามาแนะนำให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ เปิดฝาออกมานะครับแล้วก็บีบใส่เข้าไปนะครับปริมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับหรือว่าจะเม็ดข้าวโพดก็ได้ นะครับ ผมสักเม็ดถั่วเขียว แล้วกันนะครับนี่ทีนี้ เราจะหยดแบบไหนก็ได้นะครับจะหยดใส่ตรงกลางหรือว่าจะหยดเป็นกากบาทหรือว่าจะ แบบเป็นขีดเป็นปาดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ ที่เราสะดวกเลยแต่มาตรฐานก็เป็นแบบนี้ก็ได้ครับผมแบบนี้แหละเป็นเม็ดถั่วเขียวทีนี้ เราจะใส่สีลงไปเราต้องคืนค่าไอ้ฐานมันก่อนนะครับก็คือหมุนให้มันแบบไปตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับแล้วก็ดึงสลักขึ้นมาหน่อยครับดึงสลักขึ้นมาบางทีสลักมันไม่ขึ้นมาตามมือเราเราต้อง ดึงนะครับเดี๋ยวมันจะกดไม่ลงล็อกอ่ะเรียบร้อย ทีนี้เราก็เอาวางกลับไปที่เดิมเลยครับเล็งรูให้มันดีๆ ปึ๊บอ่ะ พอลงรูดีๆแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ จับ กดนิดหน่อยครับกดเกียร์ ตืดซ้ายตืดขวานิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับ บดนิดหน่อย อ่ะ ทีนี้ เราก็ กดครับผมกดเป็นแนวทะแยงมันจะดังแป๊กนะครับอ่ะลองฟังดู นี่เห็นไหมครับแต่ฝั่งตรงข้ามอาจจะกดยากหน่อยนะครับซิงค์ Gen 12ค่อนข้างกดยากเลย เราอาจจะใช้มืออีกมือนึงช่วยกดนะครับแล้วก็เอามือกดลงไป อ่ะโอ้โหเจ็บนิ้วเลยเห็นไหมครับคือมันกดยากนะอ่ะอีกฝั่งหนึ่งครับกดมันก็จะดังแป๊ก อ่ะเห็นไหมครับลงแล้วนะอีกฝั่งหนึ่งครับผม อ๋อ อันนี้คือต้อง ใช้สองมือนะครับมันกดยาก เดี๋ยวผม ต้องช่วยกดตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดลงไปหน่อย เห็นไหมครับมันดังปิ๊กเบาๆนะครับทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอาสายไฟเลี้ยง CPU เนี่ยนะครับ CPU fan เสียบตำแหน่งเดิมเลยอย่าลืมด้วยนะครับเดี๋ยวพัดลมตัวนี้มันไม่ทำงาน อ่ะเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาเช็คด้านหลังนะครับด้านหลัง ว่าหมุดมันลงล็อกทุกหมุดหรือยังนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะมาดูต่อเนื่องกันเลยนะครับ คลิปจะได้เป็นคลิปลองเทคยาวๆโดยที่ไม่ต้องตัดต่อนะครับ อ่ะนี่นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆ โห มืดเลยเดี๋ยวผมส่องแฟลชให้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ขอขยับตำแหน่งสักครู่หนึ่งครับ อันนี้นะครับเห็นไหม น็อตเห็นไหมครับไม่ใช่สลักมันจะเสมอกับตัว ที่หนีบพอดีนะครับตรงนี้ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ครับเห็นไหม อ้าวไม่เห็นนะครับขยับกล้องแป๊บหนึ่ง ผมดูก่อนมันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้นี่ครับเห็นไหมมันจะ สลักมันจะเสมอกันพอดีนะครับ ต่อมาครับตำแหน่งต่อมา ตรงนี้ละกันเห็นไหมครับสลักมันจะตรงพอดี มันจะเด่มาตรงพอดีเลยแต่ถ้ามันแบบอยู่ครึ่งนึงหรือว่าแบบไม่โผล่เลยเนี่ยอันนี้ต้องกลับมาเช็คใหม่ว่าเรากดลงสลักหรือเปล่านะครับอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ นี่ก็ลงสลักพอดี แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆการอัปเกรด เปลี่ยน ซิลิโคนระบายความร้อน CPU นะครับแล้วก็เอาซิงค์ออกมาประกอบกับเข้าไปใหม่นะครับเป็นการเปลี่ยนซิลิโคนการถอดซิงค์ระบายความร้อน CPU Intel Gen 2 ง่ายๆนะครับผมก็เอาไปทำตามกันได้เลยนะครับเร็วๆนี้นะครับ adpok ก็จะเปิดคอร์สสอนอันนี้ครับจริงๆ adpok เปิดไว้เมื่อ น่าจะ3 ปีที่แล้วได้นะครับจะเป็นคอร์สที่สอนทุกอย่างเกี่ยวกับการ ลง Windows การแก้ปัญหาคอมคือสอนตั้งแต่ เริ่มต้นจากศูนย์คือเริ่มต้นตั้งแต่มีแฟลชไดรฟ์จนไปดาวน์โหลดจากเว็บ Microsoft สอนการตั้งค่า Boot BIOS นะครับการ ลง driver การแบ่ง ไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ต่างๆคือแล้วก็สอนการแก้ปัญหาต่างๆนะครับถ้าใครสนใจอยากลงลึกอยากลงรายละเอียดนะครับผมก็มาสมัครเรียนได้เลยนะครับที่เพจ adpok หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคลิปเพิ่มเติมลงไปนะครับเกี่ยวกับการอัปเกรด CPU อัปเกรดเมนบอร์ดอัปเกรดแรมอัปเกรดการ์ดจอคือจะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการอัปเกรดคอม ด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหาดูให้วุ่นวายเพราะผมจะเรียงเป็นเนื้อหาให้เรียบร้อยแล้วสามารถดูปุ๊บสามารถอัปเกรดคอมได้ด้วยตัวเองเลยโดยที่ไม่ต้องไปถามใครโดยที่ไม่ต้อง ให้ช่างหลอกนะครับผมนะประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพามาทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องคอมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันอ๋ออันนี้ก็จริงๆก็เป็นแนวทางสำหรับการอัปเกรด เปลี่ยนซิลิโคนในการช่วยให้ CPU มันเย็นขึ้นด้วยเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ